ดูชัดๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องนี่ละ ราคาสรุปยังไม่ได้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเราควักเองเยอะเหมือนกันควักกระเป๋าหลายคือกันพี่น้อง เพราะว่าอยากได้แต่ของดีๆสิ่งที่ดีๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้ข้างหน้าเนาะจ้าอันนี้เป็นข้างหน้า ข้างหลังเราถ่ายให้ดูแล้วอันนี้เป็นข้างหน้านะจ๊ะเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาสรุปวันส่งบ้านนะจ๊ะเนาะ หลังคาสี เทานะจ๊ะเนาะ โอเคไหม โอเค
Ok.
โอเค <laughs> อัปเดตให้ดูนะจ๊ะเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่งทาสีรอบแรกนะจ๊ะเนาะ หลายคนเพิ่นถามราคานะจ๊ะเนาะพี่น้องเราต้องรอสรุป วันที่ไปส่งนะจ๊ะเนาะ อืม เราต้องรอสรุปวันที่ไปส่งนะจ๊ะ นี่มีการส่องข้างล่างด้วย เหลือแต่ยังบ่ได้ให้ลอดพื้นล่ะพี่น้องอืมบ่เป็นหยังพื้นโชว์อยู่แล้ว เพิ่นก็สิทาสีให้คักอยู่ดอกพี่น้องเป็น ไม้เก่านะจ๊ะเนาะเพจไทยประยุกต์น็อคดาวน์โฮมจ้า
Il y a un poteau là, un poteau là,
วิ
un poteau là-bas, un poteau là-bas.
เออสาวบอนนี้บอนนี้หูจักเบิดอีพ่อเอ้ย <laughs> โอ้ตื่นใจคักพี่น้องมายังพากันตกใจอยู่ว่าเอามันคือเร็วแท้ อืมมามันนี่ทาสีแล้วเนาะ ทาสีเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งงามๆคักๆเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเสียบ้าง อัปเดตจ้ะพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ เดี๋ยวราคาจะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวรอวันส่งมอบนะจ๊ะเนาะ ของอะไรคะ
Il n'y a rien par terre, oui.
อุ้ยอ่าสำรวจแล้วพี่น้อง สำรวจแล้ว เป็นประตูบานทึบเนาะจ๊ะเนาะ บานทึบแล้วก็ซ่องมันช่องให้ซ่องหน่อยนึงพี่น้องบ่ได้ให้ซ่องหลายเนาะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่ว่าให้ซ่องหน่อยนึงโอ้ย อ้าปากกว้างแต่สิกว่า
Je sais pas comment c'était fait aux autres maisons.
เว้
Mais pour fermer, il y a, il y a, il y a le truc comme pour le...
วี
Mais des deux côtés, à voir.
วีอาบัว
Des deux côtés.
วี สำรวจบ้านพี่น้องได้มังกรคู่งามงามจ้า ไทยประยุกต์น็อคดาวน์โฮมนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ดี
Il m'a dit.
Bye bye.
เอ้าสิ bye bye จังใด โอ้ยนออีบอเอ่ยเบิ่งประตูพี่น้อง ได้มังกรคู่นะจ๊ะเนาะโอ้ยถึกใจคากหลาย โอเค c'est bon
Ok.
Porte c'est bon
Ok.
อ่าโอเค tout โอ้ย โอ เคทุกอย่าง
Ah, tout, m'a dit porte et
เลย อ่ะ <laughs> ย่องก่อนบ่ได้ได้อพี่น้องดีใจหลาย
ça parlait.
โอ้ยเนาะ